สวัสดีครับผม วันนี้ผมจะมาสอนการโหลด Nox Player นะครับผมเป็นโปรแกรมจำลอง Android ครับผมเหมือนเราเล่นเกมบนโทรศัพท์ครับ โอเคครับมาเริ่มกันเลย ขั้นแรกคือเปิดเบราว์เซอร์ขึ้นมาก่อนนะครับผมแล้วให้เข้ามาที่เว็บ Google นะครับผม โอเค เมื่อเข้ามาแล้วให้พิมพ์ Nox Player นะครับผม N O X P L A Y E R นะฮะพอเข้ามามันจะมีลิงก์ Nox Player ให้ดาวน์โหลดนะครับเราก็คลิกเข้าไป นี่คือลิงก์มันจะมีอีกลิงก์หนึ่งนะฮะที่เป็นลิงก์ของ Nox จริงๆ คือนี่ครับ big nox dot com ครับสองตรงนี้โหลดลิงก์ไหนก็ได้นะครับ ตรงนี้ก็กดสีเขียว ตรงนี้ก็กดที่ดาวน์โหลดผมจะโหลดตรงนี้นะครับผมมันนานจังเลยช่างมันนะครับ ก็กดตรงนี้แหละ แล้วมันจะเด้งให้เราโหลดนะ แล้วพอโหลด พอโหลดจนเสร็จแล้วเนี่ย ผมมีไฟล์ตัวอย่างที่ผมโหลดมานะ โอเค เมื่อเราได้ไฟล์มาแล้วให้กดดับเบิลคลิกที่ไฟล์นะครับมันจะให้เราอ่านข้อตกลงก่อน ถ้าเราไม่ ถ้าเราไม่กดติ๊ก มันจะไม่ให้กดติดตั้งนะครับผม เราก็ต้องกดอ่านก่อน ซึ่งเราเราจะอ่านก็ได้นะ แต่ว่าเกมเมอร์เราก็ไม่อ่านกันหรอกเนาะโอเคแล้วเรามาดูปรับแต่งบ้างมันมีอะไร ปรับแต่งมันจะมีให้เราเราจะติดตั้งไปที่ไหนนะครับผม คือค่าเริ่มต้นมันให้ติดตั้งไปที่ ไดรฟ์ C แล้วก็โปรแกรมไฟล์คือค่าเริ่มต้นของมัน เราจะสร้างไอคอนที่เดสก์ท็อปไหม หรือเพิ่มไปที่ taskbar ไหม หรือว่าเปิดส่วน เปิดที่ส่วนเริ่มการทำงานก็คือหมายถึงว่า เราติดตั้งเสร็จเราจะให้มันทำงานเลยไหม ประมาณนี้นะฮะ โอเคเราให้มันเป็น default ดีกว่าเปิดเลยก็ได้ โอเคครับผม พอเราเสร็จแล้วสับเสร็จแล้วเราก็กดติดตั้งเลย ก็รอสักพักนะครับผม น่าจะประมาณหนึ่งนะโอเค รอสักครู่นะฮะทุกคนจะงงจะงงว่าทำไมผมไม่ตัดคลิปนะครับ ก็เอาเป็นว่าผมอยากให้ดูทุกการทำงานดีกว่า ทุกการประมวลผลเนาะ ผมไม่ได้ทำ intro ด้วย ไม่ได้ทำอะไรด้วยนะครับ คืออัดเพียวๆแล้วลงเลย โอเค ใกล้เสร็จแล้วนะ โอเคครับ เมื่อเสร็จแล้วมันจะมี button ขึ้นมาให้เรากดเริ่มมีปุ่มขึ้นมาให้เรากดเริ่มนะครับผมเราก็ กดเริ่มเลย ที่จริงเรากดที่จริงเรากดออกได้ครับกดออกได้แต่ว่ามันคือมันติดตั้งเสร็จแล้วมันก็จะมีไอคอนขึ้นมาที่หน้าจอเหมือนที่เราติ๊กเมื่อกี้นะ โอเคก็รอมัน process นิดนึงนะ เหมือนเราเหมือนเรามีโทรศัพท์เครื่องหนึ่งนะครับตอนนี้ โอเคมันก็จะนะครับรายละเอียดก็จะประมาณว่ามีปุ่มตั้งค่าตรงนี้ เราจะมีไฟล์ เอ พี เค เหมือนไฟล์ของการติดตั้งลง Android นะครับแล้วก็ลากเข้ามาเลยมันจะติดตั้งให้ นี่ก็เป็น แบบ Play Store นะ ถ้าคนใช้ Android ก็น่าจะรู้ว่าสำหรับโหลดแอปนะครับผมโหลดแอปโหลดเกม โอเคนี่ก็เป็นส่วนต่างๆของโทรศัพท์นั่นแหละครับผมแล้วก็ กดออกเลย หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม ซึ่งมันมีอีกวิธีหนึ่งคือการ root root <coughs> ก็เหมือน root เหมือนแฮกเครื่องนะครับเหมือนเราสามารถทำทำอะไรกับโปรแกรมนี้ได้เต็มประสิทธิภาพนะครับผมซึ่งผมสอนการ root ไว้อีกคลิปหนึ่งไปดูได้เลยนะครับผม เป็นการ root เนาะ นั่นแหละ ก็เสร็จแล้วนะครับผมโปรแกรม Nox ซึ่งเดี๋ยวผมจะเพิ่มเติมอีกนิดหน่อยก็คือ เวลาเข้า Play Store การโหลดมันจะถามว่าคุณต้องการเพิ่มบัญชีที่มีอยู่หรือสร้างขึ้นใหม่ซึ่งตัวผมผมมีอยู่นะ ผมใช้อันที่มีอยู่ โอเคคือคุณน่าจะเห็นว่าผมพิมพ์อะไรลงไปนะแต่ก็ ช่างเถอะ ผมมี two factor ครับผม โอเคไม่มีใครเข้าของผมได้นะ ลองโหลดมาใช้ดูนะครับผม two factor เอาไปไหนล่ะ เอาใหม่นะครับผม ซึ่งเจ้า two factor นี้ก็จะก็จะประมาณว่า มันจะคอย เป็นเหมือนรหัสชั้นสองอะฮะ ว่าเวลาเราจะเข้าเวลาเราจะเข้าระบบเนี่ยเราต้องมาติ๊กที่โทรศัพท์ก่อน มันจะเข้าได้ถ้าไม่มีโทรศัพท์ก็เข้าไม่ได้นะครับผม โอเค มาแล้วครับ รอสักครู่ ก็เหมือนเดิมครับของ Google ก็จะถามว่าเราจะสำรองข้อมูลบนเครื่องนี้ขึ้นที่บัญชี Google ไหม ในเมื่อเวลาที่เราในการตั้งค่าแอปหรืออะไรต่างๆ เวลาเราใช้เครื่องใหม่มันจะโหลดมันจะซิงค์ข้อมูลให้ตลอดเราใช้บัญชีนี้ ของผมไม่นะ อยากให้แจ้งข่าวสารของ Google อะมาที่เมลของเราหรือเปล่าหรืออะไรใหม่ๆใน Google Play หรือของระบบนี้ฮะ เอามันหายไปอีกแล้ว โอเค มันก็น่าจะเสร็จแล้วแหละครับ ก็คือเนี่ย มี rov แล้ว ครับผมก็ นี่แหละครับ ก็เสร็จแล้วนะ สำหรับการ ดาวน์โหลด Nox Player ครับผม คอมเมนต์ ถ้าผมผิดพลาดตรงไหน คอมเมนต์ได้เลยนะครับผม ซึ่งคลิปนี้มันอาจจะเรียวนิดนึง มันอาจจะไม่มี มันอาจจะไม่มี intro ไม่มีอะไรนะ ครับผม ก็จบเพียงเท่านี้นะครับผม ช่วยกด Subscribe และกดไลค์นะครับผม เพื่อเป็นประโยชน์ต่อทุกคนด้วย แล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ด้วยนะครับ